นก่อน คุยเรื่องมิตรกัน มิตรก็คือเพื่อนคือฝูง ใช้คำว่ามิตรก็ได้ ถ้าคุยเรื่องมิตรจริงๆ ก็เรียกว่ามิตรนี่อยู่ไม่ไกล แต่ศัตรูก็อยู่ไกลๆ เนี่ยนะ ไม่ไกลเหมือนกัน ญาติพี่น้องเพื่อนฝูง หรือสังเกตดูที อยู่ไกลรักกันนะ หวงกัน คิดถึงกัน พออยู่ใกล้ๆ เกลียดกัน เนี่ยมนุษย์มันแปลกๆ สิ่งที่เกิดในธรรมชาติกับสิ่งที่ปรุงแต่งมันจะต่างกัน เมื่อยังเป็นมนุษย์ปุถุชนคนธรรมดา อยากมากอยากน้อย ก็ยังคงไม่สิ้นสุดในความหมายคำว่าคน ดีชั่ว สิ่งแวดล้อมเป็นเพียงส่วนประกอบ แต่มันก็แก้ได้นะ สิ่งแวดล้อม อากงถือว่าเป็นเพียงส่วนประกอบแก้ได้ แต่สันดานการกระทำที่มันฝังอยู่ในจิตใต้สำนึก มันแก้ยาก ของมนุษย์นี่แก้ยาก สันดานนี่แปลกอยู่อย่างมึงนะ มันเหมือนกับว่าพกติดตัวมาเลย ไอ้พวกประเภทนี้ รักษาร่างกายนะ รักษาสุขภาพจิต ในสิ่งที่ควรกินควรอยาก คนเรานะ อยากในสิ่งที่ควรอยาก อาหารเป็นพิษ รู้แล้วก็จงไปอย่ากินมันซะ งูมีพิษ หลีกเลี่ยง น้ำเชี่ยวกราก อย่าลงไป ไฟร้อน อย่าไปเดินผ่ามัน นั่นคืออากงเอามาเปรียบเทียบ คนเรานะต้องใช้ความเยือกเย็นนะ ใช้สติ ใช้สมาธิ อะไรบางสิ่งบางอย่างนะ ที่มันกำลังขึ้นรวนรุนนั้นอย่าไปขว้างนะ คนเราอย่าไปขว้าง ต้องมองเหตุผลและปัจจัย ในส่วนลบนั่นก็เรียกว่าให้เป็นบวก มองในส่วนดีๆ ของผู้อื่นนั่นให้เป็นในสิ่งที่ไปในทางที่ดีเนี่ย ในส่วนที่ลบให้เป็นบวก ใช้ความรู้สึกย้อนสอนทวนกลับ คนที่อิจฉานะ เพราะคนคนนั้นเขาเรียกว่า มันไม่มีส่วนที่พวกลื้อมี อยากมีในส่วนที่พวกลื้อมี ที่ได้เกิดความอิจฉานั้นก็เรียกว่า ตัวเขานั้นไม่มี ตัวพวกลื้อมันมีในสิ่งที่ดีๆ เขาก็อยากมีเหมือนกัน แต่มีจิตส่วนหนึ่งเกิดเรียกใช้คำว่า อิจฉา นะ เพราะพวกลื้อมีมากกว่า แต่ในความยากของเขานั่นนะ ก็เรียกว่าเขาจัดสรร จัดระเบียบ จัดสมอง จัดการกระทำของเขาไม่ได้ เขาก็เลยไม่มีในสิ่งที่พวกลื้อมี สิ่งที่มีในคำว่าหมายของอากงตรงนี้ก็คือในส่วนสิ่งที่ดีๆ ของมนุษย์นะ เรื่องของการกระทำ ให้พวกลื้อมั่นใจนะ ในตัวเราเอง คิดดี พูดดี ทำดี ทำแต่ในสิ่งที่ดีมีประโยชน์ แก่ส่วนรวม ครอบครัว และตัวเราเอง นั่นแหละคือการสร้างบารมี